มามามื้อนี้ขึ้นแต่ไฮ่แต่นา ฮักก็ขึ้นแต่ไถนาคาดนา เดี๋ยวไป พยายามใส่ไปเบิ่งนำกันเด้อ ลุ้นนำกันสิได้หรือบ่ได้หลายส่ำใดก็ได้ ไปไปเลย และทางไปเพื่อแจ้พุ่นแหละ มากับน้องชาย บ่าวซุย <laughs> มาแท้ๆเลยมื้อนี้ มากับคนมานมันอยู่แล้ว โอ้ยกลางหน้าก็มีแต่น้ำ ทำบ่ทันบกคัก นกเป็นย่างข้าว นะฮอดแล้วสถานที่ อู้นก เอา จับกล้องเบิ่ง จับทางแนวนอนนั่นแหละ ทางแรกแหกมัน ตรงได้นะ ส่งอยู่บ่ดิ โอ้ ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โห บ่ได้บ่ได้ ถึงอยู่ถึงอยู่ โอ้ครับสี่ตัว เลยปึ๊บเก็บออกออกแล้ว ไปเลยไป ไปไปเบิ่งดังที่ซองมาเลย ครั้งแรกคือโบราณไปเลย เลยมาเลย นี่มาเบิ่งนี่มาถ่ายเบิ่ง หลังแรกนี่ มาถ่ายเบิ่ง บ่ค่อยถึกคักปานใด หลังแรกไอ้สำนานหลังแรก กุ้งมันเบิดเลยเขาไปใส่เอาก่อนเกือบเบิดเลย กองน้ำบ่ทันได้ใส่ซ้ำ เอามาใส่เอาก่อนเลย หลังที่สองด้วย มา หลังที่สองลายเลยโอ้โห โอ้ เฮ้ย เถื่อนงู มันอยู่มันอยู่หลังที่สองมันอยู่ มาเถอะ ไปกินก้อยอยู่ ไปเตือนนี่มาซองนี่ เห็นบ่ โอ้ เกือบกดใช่บ่
บ่เห็น
อ่ะเท่ๆก่อน เฮ้ย โอ้อาญะเลยนะ มันอยู่ทางนี้มันอยู่ ใส่สองหลัง เฮ้ย อ๋อตัว มาซอกมึงนี่นี่กุ้งนี่มีแต่กุ้งนี่ เห็นป่ะ กุ้งนี่
เบ้อ
นี่ แต่เห็ดงูตัวหนึ่ง ปลา ตายเลย ใช้ถือมาว่านะลืมมาออกตัวนี้ตายซ้ำ เอาวะ มองทิ้งบอกกันเลย พอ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  งูตัวเดียวพอดอกพอพอพอ กุ้งกับพ่อแหละ ไปไปไป มาดู
เอาเท่เท่เท่
นี่
นั่งเพิ่นเริ่มอยู่กับกบเป็นหยังดอก
มึง
ถ่ายแล้วได้นี่
มีกบตัวหนึ่งพร้อมแล้วนี่ด้านหน้าได้กบตัวหนึ่ง เอาเบิ่งเด้อ
ขายโลดมันเว้าอยู่
นี่ ไปเติบ นี่ กุ้ง ถึกใส่ดังเดียว ใส่วันถ้วยไปเลย ถ้วยหน่อยหนึ่งไปเลยคล้ายกับห้วย ถ้วยจักพันจะวัน ก้อยกุ้งต่อบัดนี้ <laughs> เห็นว่าสวยแล้ว มึงสิจับเวียงก็ได้เวียงมันก็ได้ ก็ได้ ใส่ยังไงแล้ววะ
ฮะตกใส่หมกพวงมันเห็นหน่อย
ข้าวคั่ว ข้าวคั่วพริก หาจากอีกว่าปัน นัว
ตำจังหน่อยได้
นัวใส่ลายแสบลาย ใส่น้อยแสบน้อยตัวนัว นี่สุดเด็ดของวัน สุดเด็ดของก้อยกุ้ง ต้องนำปลาแดก ที่ใส่ลายพอคักได้ตัวนี้ใส่ลายเข้ม ใส่สมผักเน่าจะบาดเลยคือมันนะบ่
เอาใส่มาข้างนั่นเหรอ
ใส่ผักซังอ่ะบ่ ผักซังมัน
มันจะมาแย่บ่
เอา มันสิบ่แย่บ่
มักนาวนี่
หมึกนาวอันละ
ผักเน่าเนาะ
อืม
ผักซังมันบ่แย่
อืมพ่อของ
จะผ่าเลยวะ
อือ เอาหอมลงไปน่ะจะได้ซอยเคียงได้
อ่ะเดี๋ยวบ่ได้กิน มีเธอตก อะไรอยู่นี่บ่ได้กินพอดี
คืออยู่บ่
อืม
อืม
ปลากุ้งติด
เบิ่งมันเต้นออกมาแล้ว
โอ้ยออกแล้ว ออกตัวดึงเลยนี่ ยกก็ได้เอ้ยอืม เอ้ยสองตัวนี้
หอมใส่ดูซ้ำทุบหอมมาใส่เออ
ใส่ยังอีกบ่เด้มาหอม
เอาใส่หอมไปโลดใส่เบิดนี่แหละเอา
นี่
เอาใส่เบิด
เด็ด ขาด สมนี่บ่ต้องพ่อนะสมนี่ เครื่องหนึ่งเพิ่นพ่อ
โอ้ใส่
โอ้ย
เราก็ไทยหน้าอยู่หั่น
อืม ใส่ยังเลยวะลืมเลยวะ
อืม
อีกแดกถึงนัว
เอาหัวไปใส่พะเลย
พวกใส่แล้ว ล้นมันล้นมัน เข้ากันเลย อืม
แค่ตอนกินแบบเด้อ
เป็นแต่แสบลี ขออนุญาตซิมก่อนเด้อ อืม พอดีเป๊ะเลยรสชาติอืม
โอ้ยหนังเป็นยังไง
ไม่ต้องปรุงอะไรเถื่อ นี่ ปิ้งปลานำ
เขาเลยนอนอยู่ในเตียงแล้วนะใครอยู่ในเตียงน่ะ
ปิ้งปลาปลา
เขาเลยอยู่ในเตียงของยาย
อืม
ตำบักถั่วพร้อม คน คนตำบักถั่วเฮา
จะบ่เวทามเราแล้วเรา ให้ไปเอาขี้กระเดือนนะใช่สิเราเอาน่ะ
อีพอนะ
เราบอกให้เอาไปเอาขี้กระเดือนมาเสียบเบ็ดเรานะ
กำลังเฮ็ดเที่ยงอีพอ กำลังเฮ็ด โค้งเที่ยงมันตะแล้วอยู่
เอาบอกว่าอะไร เอ้าเราบอกเหมือนเรามาเอาของอันนี้เราบอกให้ไปเอาขี้กระเดือนมาเสียบเบ็ด เสียบ มือประมาณ นั่นแล้วก็แล้วแต่มากู้เราบอกอยู่
เกลียดมันจะให้จับวง
อืมพอดีเลยเป๊ะเลย
ของเจ้าพ่อสะก่อน
เป๊ะเลยไม่ต้องปรุงอะไรเถื่อ
เช็คกุ้งกระถือบ่
เฮ้ยอันพวกอันไหนก็เนี่ย ไม่ยัง อ่า อืม เบิ่งจ้าเจ้า
อ่าตัว
ไปกินได้ปลา
มันขนาดเลยปลา ตัวนี้ปลายังวะตัวนี้มันไปได้ ปลามันขนาดเลย
ยังคาอยู่วัน
อืม อืม
เฮ็ดคลิปยาวเฮ้ย
ตำถั่วมันทะเลว
ไปไปไป พอได้อยู่
ลงคนมาถ่ายให้เบิ่งแล้วก็เข้ามาเบิ่งหลายๆนี่
ปลากระสุกพอดีเลย กำลังหิวเข่าวได้บัดนี้
เอาใส่จานตัวนั้นกองเต็มเดี๋ยวจะลงใส่กระโปรงนั่นเหรอ
จานบ่
ดูเอาถ้วยเอาจานมันมาใส่ตำ มาใส่เอาถ้วยลงมาให้เบิดหันละ เอาตักใส่ อันกุ้งเจ้านะก้อยกุ้งก้อยหยัง ปลากระใส่จานก้อยกุ้งใส่ถ้วยไป
โอ้ เป็นไงปี อ่าหอนเลย
ชมนะ ช่วงนั้นก็ หาทางท่าใหญ่ ควรจะไปหอดที่ลาฟ้าเขียว
หัวขาดตัวนี้ เป็นมันตายอยู่ดิ ก็ตอนเที่ยงมาเลยสุดยอดเลย อาหารจานเด็ด
เลยได้สิตอนเลย
อากาศได้หลายบริสุทธิ์มานะเลย
อืมเวลาพักกันมากินครับ
อากาศยังอยู่กินอยู่ นี่ก็หาแต่ปล่อยแม่ก็ซื้อ
ผักกระโดนได้ได้ ได้รับได้ซุยผักกระโดน
อืม แก่
บ่ได้ซ้ำ
มันแก่ละ
แกเลย
ง่ายง่ายเขาก็โดน ตัดหมดละต้นมัน
มีผักไงบ่ มาทวนกินกับนะบ่
อันตัวกินกับ
เอาละ ไปมาเลยกินข้าวแล้วป่ะนี่ โอ้ย กินข้าว สุดยอด
จางมันละบ่เขา ไผ
มานวดบ่เดินแล้วบ่
เปิดก่อน
โอ้ยมันสิมาบ่ แล้ว ตำบักถั่วกิน
ลองลองเอิญมานวดลองเบิ่ง
นวล
เออเอิญแล้วมาไหน
นวล นวล
มันแซมหมดที่ดิน
เอามือซุยไปนี่
จำให้เจะกินจะทานกินไหม
จะจำที่
ไอ้พอจำเขาได้ พอแล้วไปจำ
จำก็ได้เองปัญหา
ให้ได้โกงลายๆ ได้โกงลายๆเหมือน แล้วอยู่เทิงพุ่นนะ
ไปข่าวเด้อ
เหมือนว่ายังแสขปลูกเลยบ่ กินกิน
จำเจ้าที่ก็ได้ จำเจ้าที่เจ้าทานก่อน
ได้กุ้งลายๆเหมือนเย็น บ่ได้กุ้งบ่ให้กิน
เอามือเลยบัด
กุ้งจะเป็นตกใหญ่แข็งเลย
อืม ตัวใหญ่เลยกุ้งเนาะแม่กุ้งเลยเล่น
อ้าวขอสามารถสิ
นี่ว่าหังวะ
เนาะ
ใช้บวงนะอาจารย์
มือซื้อมาเรียกบง พักก็ไปซื้อมา
ตามแล้วได้
พอโดนเที่ยวของเรานี่
นะ
เออ ตรงแล้วนี่ละนี่
มาเห็นเรียกเนาะ เฮ้ย
เอาอยู่ในเดียวก็เลยก็ก็มาแจ้มัน ตอนนั้นมันหลวงไปลายลาย
นี่ตัวแจ้มันนำไปจะขึ้นเลย
นั่นนะแต่ไทยไม่มาใส่มัดหมอบลง ออกวาดมาแต่ไทย ไทย หมอบมา
เอ้มันมีแต่หากต้นอาณาจักร
เอาใหม่โดนนัด หามา เอา
หากนะไทย
มันยังไงเนี่ย
กวางหินมา
โอ้
บอกขาดไปไกล ขาดไกลแล้วมาจะจ่อเรื่องผม
โอเคเอาโน่นลงมา
อืม
ราคานั้นแล้วมื้ออื่นมาดูน้ำบ่นี่นะ
อืม มันเลย
น้ำบ่รู้เด้อแอนบ่
จะแป้งมันจะดูตัวนี้เนี่ยออก
อ่าดูตัวนี้ออกแล้วสิท้าเขา
ดูตัวนี้แล้วมีตั้งแต่มันเจ้าแป้งล้ำมันเพียงโลดหน้า แป้งกับแป้งบ่แป้งกับมันเขาจะแตกแต่เจ้าก็ขาดเลยทั้งขาดน้ำหวานน้ำตัวไหน
อืม
ทำไมจะขาดขึ้นบนนี้มือยังหวานบ่ได้บ่ ขาดน้ำหวานน้ำลง
อ่าไหนมันเป็นกี่ตม
อืมให้เม็ดเขาลิบลง
ตั้ง ในวัด บัดมือสีวานจังขาด
เออมือสวานนั่นแหละ
เฮ็ดง่ายอยู่สองไห้ตัวเฮ็ดง่ายนะ
มือสวานนั่นก็ขาดแล้ว
เขาแบ่งน้ำมันวิกเลย
จะไปขาด
นี่ตัวมันมันยากอะตัวตัวแคบแคบพาย
มันกระเปลืองน้ำมัน
ดัน หน้าพายดันชุบไปเลยเลย แล้วปีนี้จูดปลาเนี่ยนี่นะ อัดง่ายนะให้หน่อย
ลายขาดกันอัด ลอยกุ้งห้อง
ช่วย
เบิด
หาได้แต่อยากตัวเองเหมือน
โอ้เบิดเกี่ยงนะก็สิมาถ่ายรูปนี่ล่ะ
แซ่บบอกซุยกินข้าวแซ่บมานี่โอ้ตัว
โอ้
ยาน้ำลังหมูเลย ก้อยกุ้งแซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บอ่า
คือบอกคนมาแล้วมาแล้ว
นี่เด้นี่
คุณคุณแล้วคุณแล้ว
เผาเผาต่อมานี่ เอาเผาว่าปลากินมานี่
มันทันคือ โทรศัพท์ไปถ่ายจุ่มลงน้ำพอดีล่ะ
เห็นแล้ว
บ่คนใช้ บ่
นะ
คนใช้
คนมาถึงนะ
อ้าว
อยู่หน้าลำเกาะเห็นปะ
เออ
นั่นมันก่อนอยู่ใช่
ก่อนมันไข่นะ
แดดเป็นแหมแท้ๆนี่
หู
แดด
หูจนแดงหมดเลยซั่น
แดดจนแหมแหมไปเล็กน้อยแท้นี่
อืมเจ้าแล้วหน้าหน้าเขาหูน่ะแดงไปเบิดเลยเจ้าน่ะ เตรียมถ่าย
อ้าว น้ำเผาใส่ โอ้เหี่ยวเลย
โอ้ พาเครื่องจะเอาจิ้มให้
ซิมก่อน
มาช่วยกินบ่นี่เอา <laughs> อย่าว่าเราสมนะ
พอดีกิน อืม
อืมๆบ่คิดว่าน้ำข้าวนะ เอาสิบ่กินแหละ
อืมอาจใส่ได้
อืม
เอา บ่กิน
มากินน้ำอารมณ์
บ่แก่คักบ่ได้ดอกก็ขูดบ่ได้อยู่
ข้างในมันกำลังเดือนสิกำลังสิกินนี่บ่ เรื่องกินของมันนะ
มันเติบ
มื้อน่ะถึงเอาขวดน้ำนั่นมา เอาน้ำแข็งยัดใส่แล้วก็เอาน้ำเทใส่
อืม
เจ้าก็ลงไปกินน้ำเย็นอยู่
คักอยู่คักอยู่